สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะมาคุยเรื่อง story Minecraft ที่เคยห่างหายเกือบครึ่งเดือนแล้ว และจะสารภาพว่าขอโทษทุกคนด้วย มันเป็นเพราะอารมณ์ของผมเอง เรื่องมีอยู่ว่าคุณแชมป์กำลังได้รับไฟล์ภาคและ add-on ตามดำเนินงานปกติ ตอนแรกผมไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะตัดต่อคลิปเสร็จก็รอไป ต่อมาคุณแชมป์ก็เลยขอยืมเงินผม เคยยืมไปสองครั้งแล้วนะ ก็เลยเข้าใจว่าตกลงเขาไม่ได้ดำเนินงานเลยเหรอ จังหวะนี้ผมก็ <laughs> รู้สึกโกรธเอาเรื่องนะ คิดตัวเองว่าต่อไปนี้จะไม่สนใจอีกแล้ว แต่ที่ยอมใจอ่อนเพราะหลายสัปดาห์ที่แล้วผมก็ <laughs> ไปแอบดูช่องของคุณแชมป์สักนิดนึง คลิปล่าสุดเลยนะคือจริงๆก็ลบไปแล้วล่ะ ที่เขาอธิบายว่าสาเหตุที่ story ยังไม่มาเพราะหน่วยความจำมือถือเต็ม นั่นคือความจริงที่ผมไม่เคยรู้เลย ถ้าว่าจะเอายังไงต่อกับ story ผมก็ให้ข้อสังเกตจากที่คุณแชมป์เคยบอกว่ามีคนติเรื่องผลงานตัวละครยืนนิ่ง คือผมจะอธิบายให้คนดูได้รู้ว่าแต่ละฉากถ่ายทำเป็นเทคนิคจากผมเอง เพื่อให้ผู้คนมองว่านี่ไม่ใช่ story แบบ gameplay โชว์แต่ปุ่มโทรศัพท์อย่างเดียวนะ เพื่อให้แต่ละฉากน่าดูยิ่งขึ้นไม่เกะกะ อ่ะ ถ้าทุกคนตอบได้ไหมว่าเทคนิคนี้เหมาะกับกลุ่มผู้เล่น Minecraft สมัยไหน ถ้าผมจะกลับมาร่วมงาน story อีกมันก็ตัดสินใจยากนะ เพราะสมัยนี้บางชุมชน Minecraft น้องใหม่มองว่ามันไม่สนุกเลย แบบนี้แหละคือ ผมเลยเป็นกังวลว่าคนดูวิจารณ์เรื่อง story ด้านลบหรือเปล่า เราเองก็ไม่มีสิทธิ์จะไปว่าอะไรเขานะ ขึ้นอยู่กับผลงานที่พวกเราตั้งใจทำ สามารถให้ข้อติได้ก็เป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว จะได้นำไปพัฒนาบทบาทและฝีมือการแสดงให้ดีกว่านี้ เรื่องนี้ฝากให้คิดไว้นะคุณแชมป์ ไม่รู้ว่าชุมชนสมัยใหม่จะยอมรับอยู่หรือเปล่า ส่วนเรื่องแชทก็ขอโทษด้วยนะที่ไม่ค่อยได้ตอบกลับสักที สรุปแล้วช่วงนี้ผมก็ยังไม่ตอบรับนะครับ ฝากบอกทีมงานด้วยว่าผมยังมีหน้าที่ทำงานบทสอน add-on และคอนเทนต์ add-on ที่ต้องทำอยู่ หากว่าทุกคนที่มาดูคลิปนี้อยากจะให้ผมกลับมาร่วมงาน story กันอีกหรือเปล่า คอมเมนต์มาได้เลยครับ